บทที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ฟังคำพูดของหานลี่ หลี่ลวดที่นั่งอยู่ด้านข้าง เหมือนจะเดาอะไรได้ วัตถุดิบอะไรหรือ สหายหาน อธิบายให้ชัดเจนเถิด หลงหานเอ่ยถามอย่างเชื่องช้า ข้าน้อยต้องการแก่นทองคำมาหลอมสมบัติอาคม ยิ่งไปกว่านั้นยังต้องการจำนวนมาก ยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ทว่าสหายทุกท่านวางใจเถิด แก่นทองคำพวกนี้ ข้าน้อยจะใช้สิ่งอื่นมาแลกเปลี่ยน ไม่ได้เอาไปเปล่า แค่ต้องใช้พลังของพันธมิตรช่วยรวบรวมมา หรือได้ข่าวคราวของแก่นทองคำมาเท่านั้น แก่นทองคำจำนวนมาก ที่ไม่มีทางหาได้ มาหลอมเขตอาคมมหากระบี่ทองคำ นั่นเป็นเรื่องที่หานลี่ปวดหัวอย่างสุดๆมาโดยตลอด ตอนนี้มีโอกาสนี้แล้ว แน่นอนว่าจะต้องใช้ให้เต็มที่
แก่นทองคำ เมื่อได้ฟังชื่อของวัตถุดิบ ผู้ที่นั่งอยู่ต่างก็ปิดสีหน้าตกตะลึงเอาไว้ไม่มิด พวกเขาจะไม่รู้จักยอดสมบัติแห่งทองที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้อย่างไร ถึงแม้ว่าพวกเขาจะคาดเดาเอาไว้ในใจอยู่แล้ว แต่เมื่อหาลี่เอ่ยถึงสมบัติสวรรค์เหนือชั้นชนิดนี้ ก็ยังทำให้คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในนั้นตกตะลึง
สหายหานเข้าคิดจะหลอมสมบัติอาคมอะไร ถึงจำเป็นต้องใช้แก่นทองคำมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี สหายรู้หรือไม่ เจ้าสิ่งนี้สมบัติอาคมทั่วๆไป แค่ผสมเข้าไปเล็กน้อย ก็สามารถเพิ่มอานุภาพมันได้ไม่น้อยแล้ว เช่นกัน หากผสมมากเกินไป ผลลัพธ์กลับไม่ได้ทำให้มีความเปลี่ยนแปลงมากนัก ชายชราแซ่ข่วงขมวดคิ้วแน่น รู้สึกสงสัยเล็กน้อย วางใจเถิด จุดนี้ผู้แซ่หานรู้ดี ข้าแค่อยากสอบถามสักหน่อยว่า พันธมิตรจะสามารถรวบรวมเจ้าสิ่งนี้มาในจำนวนที่แน่นอนได้หรือไม่ หานลี่มีสีหน้าราบเรียบขณะเอ่ยอย่างสงบ ในเมื่อสหายหานยอมแลกกับสิ่งของของตนเอง การช่วยเจ้ารวบรวมวัตถุดิบและสอบถามคราวข่าว ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้ ทว่าโดยปกติแล้ว เมื่อคนได้เจ้าสิ่งนี้ไป ก็จะใช้ไปจนหมด และจากที่ข้าฟังจากน้ำเสียงของสหายหานแล้ว ดูเหมือนว่าจะต้องการในจำนวนที่ไม่น้อย เกรงว่าคงเป็นการยากเสียแล้ว ถึงแม้ว่าจะหาเบาะแสได้ ผู้ดูแลคนอื่นๆ ก็จะมองเป็นของล้ำค่า และเก็บความลับไว้ไม่ยอมพูดออกมา พวกเราก็มิอาจถามอะไรได้มาก มิเช่นนั้น ในการประมูลก่อนหน้านี้คงไม่ปรากฏออกมาแค่ก้อนเล็กๆหรอก เมื่อได้ยิน หานลี่พลันมีจิตใจหนักอึ้ง คำพูดของอีกฝ่ายนั้น เขาเองก็เคยขบคิดมาเนิ่นนานแล้ว ทว่านอกจากวิธีการนี้แล้ว เขาก็ไม่มีแผนการอื่นจริงๆ ถ้าหากเทียนหนานไม่ทางตามหาแก่นทองคำจำนวนมากขนาดนั้นได้จริงๆ หรือว่าต้องไปตามหาแก่นทองคำที่แขวนมหาจักรพรรดิในตำนาน หรือทะเลทรายแผ่นดินใหญ่อะไรพวกนี้ แต่ว่าไปแล้ว ในเมื่อแคว้นมหาจักรพรรดิมีพื้นที่ใหญ่มากกว่าสิบเท่าของเทียนหนาน ก็อาจจะตามหาแก่นทองคำได้จำนวนมากขนาดนั้นจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้น ในตัวของเขายังมีกล่องกระดูกที่นำออกมาจากอเวจีทมิฬ ด้านในบันทึกวิธีการเขียนยันต์ลดวิญญาณเอาไว้ ถ้าหากไปถึงแคว้นต้าจิ้น จะต้องคืนเจ้าสิ่งนี้ให้กับสำนักยันสวรรค์ หานลี่ขบคิดมาถึงตรงนี้ ในใจก็รู้สึกกลัดกลุ้ม
เมื่อเห็นหานลี่มีสีหน้าลังเล หลี่ลั่วเองก็ทนไม่ไหวเอ่ยปากชักจูงว่า ศิษย์น้องหาน เปลี่ยนเงื่อนไขเป็นอย่างอื่นเถิด แก่นทองคำเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ยากจริงๆ หานลี่ได้ยินแล้วก็ขมวดคิ้วอย่างไม่ใส่ใจ หลังจากครุ่นคิดแล้วก็ยังสั่นศีรษะพลางเอ่ยว่า ไม่ว่าจะอย่างไร แก่นทองคำเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับข้าน้อยมาก ถึงแม้จะมีความหวังเพียงน้อยนิด ก็หวังว่าพันธมิตรจะตอบรับเรื่องนี้ได้ เอ่ยมาถึงตรงนี้ หานลี่พลันมีสีหน้าแน่วแน่ไม่ลังเล ในเมื่อสหายหานยืนหยัดเช่นนี้ อย่างนั้นพวกเราก็จะให้ลูกศิษย์ในพันธมิตรไปจัดการ แต่ถึงเวลานั้นอาจจะหาแก่นทองคำไม่เจอเลยสักก้อน สหายหานก็อย่าเสียใจภายหลังแล้วกันนะ หลงหานดูเหมือนว่าจะมองออกถึงการตัดสินใจของหานลี่จึงไม่ได้เอ่ยอะไรต่อ ในที่สุดก็พยักหน้าตอบรับเรื่องนี้ ถึงอย่างไรเสียสำหรับขุมอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของพันธมิตรมัคคะสวรรค์ ก็แค่ให้ลูกศิษย์ระดับต่ำของพันธมิตรวิ่งไปวิ่งมา ใส่ใจข่าวคราวเรื่องนี้เพิ่ม เท่านั้นไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากอะไร ชายชราแซ่ข่วงและผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นๆเองก็ยิ่งไม่ได้มีความคิดเห็นอะไร แต่หลงหานและพวกกลับดูจะรู้สึกว่าการตอบแทนเช่นนี้มันสะเพร่าเกินไปหน่อย ในตอนนั้นจึงหยิบถุงศิลาวิญญาณระดับกลางที่มีประมาณร้อยกว่าก้อนออกมา ถือว่าเป็นการตอบแทนอีกอย่างหนึ่ง หานลี่ ยิ้มน้อย และรับมาอย่างไม่เกรงใจ
เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหมดในตำหนักจึงอารมณ์ดี ตอนนั้นทุกคนในพันธมิตรมัคคาสวรรค์จึงพูดคุยกันที่ปีกตำหนักอีกชั่วครู่ หลงหายและพวกถามถึงสถานการณ์สงครามที่ภูเขามังกรเหลือนในวันนั้นอย่างละเอียด โดยเฉพาะเรื่องราวของคนชุดดำและสาเหตุที่จู่ๆปรมาจารย์ชาวมู่หลานปรากฏตัวขึ้น หาลี่เล่าเรื่องนี้อย่างไม่ปิดบังรอบหนึ่ง แน่นอนว่าเมื่อเอ่ยถึงเคล็ดวิชาและสมบัติอาคมของตนเองนั้นก็คำข้ามไปไม่ได้เอ่ยถึงมากนัก หลงหานและพวกเองก็ไม่ได้ละเมิดกฎของผู้บำเพ็ญเพียรจนซักถามเรื่องเคล็ดวิชาของหาลี่ ทว่าเมื่อหาลี่เอ่ยว่ากำลังสงสัยว่าคนชุดดำนั้นไม่ใช่อสูรปีศาจเป็นแค่ผู้บำเพ็ญเพียรสายมารที่ฝึกฝนเคล็ดวิชามารบางประเภทนั้น หางคิ้วของหลงหานก็อดไม่ได้ที่จะหยักขึ้นเล็กน้อย เช่นนั้น หลังจากที่หานลี่อยู่ที่นั่นไปครึ่งวัน แล้วจึงได้กล่าวลา ตอนที่หลี่ลั่วและหานลี่กำลังจะออกจากตำหนัก และกำลังจะเดินไปที่ประตูของตำหนักนั้น ยันสื่อสารสายหนึ่งก็บินเข้ามาในมือของหลี่ลั่ว หลังจากหลี่ลั่วมองดูชั่วครู่ ก็เอ่ยกับหานลี่ด้วยรอยยิ้มขมขื่นว่า
ข้ามีธุระนิดหน่อย เกรงว่าคงจะไปเป็นเพื่อนศิษย์น้องไม่ได้แล้ว ศิษย์น้องหานเองก็เดินเล่นในเมืองเอกนภาสักหน่อยเถิด ตอนเย็นพวกเราศิษย์พี่ศิษย์น้อง ค่อยมาสนทนากันอีกครั้ง ศิษย์พี่หลี่มีธุระก็ไปเถิด ข้ากำลังจะเดินเล่นในเมืองนี้ตามลำพังอยู่พอดี หานลี่คลี่ยิ้มอย่างมีเจตนาดีให้กับการกระทำของหลี่ลั่ว หลี่ลั่วจึงรู้สึกผ่อนคลายลง ประสานกำปั้นแล้วรีบร้อนจากไปทางด้านข้าง กลายเป็นสายรุ้งที่น่าตะลึงสายหนึ่งเหาะออกไปยังจุดที่ไกลออกไป ดูแล้วคงเป็นเรื่องสำคัญอะไรจริงๆ แต่เมื่อคิดดูแล้วก็เผยรอยยิ้มจางๆออกมาพลางพยักหน้า เงยหน้าขึ้นมองสีสันบนท้องฟ้า หานลี่ครุ่นคิดในใจเล็กน้อย สาวเท้าก้าวไปยังใจกลางของเขตพื้นที่ แต่ก้าวไปได้เพียงสองสามก้าวจู่ๆดวงตาของหานลี่พลันเปล่งประกาย และหยุดฝีเท้าลง เขาหันกลับไปอย่างเชื่องช้า มองไปยังตรอกซอกซอยแห่งหนึ่งในบริเวณนั้น
เห็นเพียงสตรีแซ่ซ่งแห่งยอดเขาหงขาวกำลังเม้มริมปากแดงระเรื่อเบาๆ ขณะยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้ามีความลังเลเล็กน้อย หานลี่กระพริบตาปริบๆ ยื่นมือออกไปกวักเรียกสตรีผู้นั้น สตรีแซ่ซ่งลังเลเล็กน้อย แต่ก็สาวเท้าก้าวมาทางนี้อย่างแช่มช้อน
คารวะท่านอาจารย์อาหาร ผู้บำเพ็ญเพียรหญิงที่งดงามของพรรคเมฆคล้อย ผู้นี้ร้องทักด้วยความเคารพ น้ำเสียงไพเราะน่าฟัง เจ้ารออยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้ว หานลี่เอามือไพล่หลัง จ้องเขม็งไปยังใบหน้างดงามของสตรีผู้นั้น พลางเอ่ยถามอย่างราบเรียบ หนึ่งชั่วยามแล้วเจ้าค่ะ สตรีแซ่ซ่งก้มใบหน้างดงามลงเล็กน้อย เอ่ยตอบด้วยเสียงแผ่วเบา ดูแล้วเจ้าคงมีเรื่องอะไรจะพูดกับข้าจริงๆ ทว่าที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะแก่การพูดคุย ตามข้ามาเถอะ ฮานลี่กวาดสายตาไปรอบๆ แล้วเอ่ยอย่างเยือกเย็น จากนั้นฮานลี่ก็ไม่รอให้สตรีผู้นั้นตอบรับ แต่ก้าวเดินไปยังจุดที่ไกลออกไปอย่างไม่รีบร้อน สตรีแซ่ซ่งมีสีหน้าเคร่งขรึมสลับกับสดใส ไม่แน่นอนอยู่ชั่วครู่ แต่เท้าบางก็ยังสาวเท้าตามไป
มีเรื่องอะไรพูดมาเถอะ หานลี่พาสตรีผู้นั้นมาหาสถานที่ที่ค่อนข้างเงียบสงบ และห่างไกลไร้ผู้คนในบริเวณนั้น แล้วจึงหันกายกลับมา เอ่ยถามได้อย่างสบายสบาย เป็นเช่นนี้เจ้าค่ะ มีคนให้ศิษย์หลานนำจดหมายฉบับหนึ่งมามอบให้ท่านอาจารย์อา และอยากพบหน้าท่านอาจารย์อาสักครั้ง หลังจากที่สตรีแซ่ซ่งลังเลเล็กน้อย ก็ยื่นมือเรียวบางออกมา ควักคัมภีร์ม้วนหนึ่งส่งให้หานลี่ จุดหมาย แววตาของหานลี่เผยความประหลาดใจออกมา หลังจากแผ่จิตสัมผัสออกไปแล้ว ถึงได้ยื่นมือไปรับสิ่งนั้นมา ทว่าเขาเองก็ไม่ได้แผ่จิตสัมผัสเข้าไปในนั้นทันที แต่กลับจ้องใบหน้างดงามของสตรีผู้นั้นเขม็งแล้วถามว่า
ใครเอาสิ่งนี้มาให้เจ้า เจ้าน่าจะรู้จักสินะ คือสหายสนิทคนหนึ่งของศิษย์หลาน นางบอกว่ารู้จักท่านอาจารย์อา ดังนั้นจึงให้ศิษย์หลานนำสิ่งนี้มามอบให้ สตรีแซ่ซ่งส่งคัมภีร์ไปแล้วกลับมีสีหน้าสงบนิ่งลงเป็นพิเศษ รู้จักข้า หานลี่ รีตาลง ชักสีหน้า หลังจากขบคิดแล้วก็นำคัมภีร์นั้นมันแนบกับหน้าผากเบาๆ ใบหน้าแข็งทื่อไร้ซึ่งความรู้สึก หลังจากนั้นชั่วครู่ ใบหน้าของหานลี่ก็เผยความประหลาดใจออกมา ดึงคัมภีร์ม้วนนั้นออกจากหน้าผาก หานลี่มองสตรีแซ่ซ่งแล้ว ก็เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่ผ่อนคลายลงว่า พวกนางอยู่ที่ไหน พาข้าไป ท่านอาจารย์อา รู้จักสหายสนิทของเขาผู้นี้จริง ๆ หรือคะ เวลานี้ถึงคราวที่สตรีแซ่ซ่งต้องกระพริบตาปริบๆ รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ใช่แล้ว คงนับได้ว่าสนิทกันกระมัง คิดไม่ถึงว่าศิษย์หลานซ่งจะรู้จักนาง ศิษย์เพิ่งจะรู้จักสหายผู้นี้ได้สองปีที่ผ่านมา เดิมทีข้าคิดว่าคำพูดที่ว่านางรู้จักกับท่านอาจารย์อาเป็นเรื่องล้อเล่น คิดไม่ถึงว่าจะเป็นเรื่องจริง ตอนนี้นางถูกข้าจัดให้อยู่ในสถานที่ที่ไร้ผู้คนแห่งหนึ่งนอกเมือง ข้าจะพาท่านอาจารย์อาไป สตรีแซ่ซ่งรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้น คลี่ยิ้มเบิกบานขณะเอ่ย ชั่วขณะนั้นจึงเผยเสน่ห์ที่น่าหลงไหลออกมาเป็นพิเศษ จากนั้นหานลี่และสตรีผู้นั้นก็ออกมานอกประตูเมือง เมื่อออกจากเมืองเอกนภาแล้ว หานลี่ก็ขับเคลื่อนลำแสงหลีกหนี โดยมีสตรีแซ่ซ่งเป็นคนนำทาง หลังจากบินไปหลายสิบลี้ ทั้งสองคนก็ร่อนลงมาณหุบเขาเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ไร้ผู้คน
ตรงทางเข้าของหุบเขา มีหมอกหนาทึบสีขาวห่อหุ้มอยู่ ถูกลงเคล็ดวิชาอำพรางตาเล็กๆ เอาไว้ สตรีแซ่ซ่งชูมือขึ้นโดยไม่ได้เอ่ยอะไร ไม่รู้ว่ามีแผ่นป้ายแผ่นหนึ่งปรากฏขึ้นที่มือของนาง ชั่วขณะนั้นลำแสงสีแดงสายหนึ่งพลันพุ่งเข้าไปในหมอกสีขาว ไอหมอกหมุนวนและค่อยๆชัดเจนขึ้น เผยให้เห็นทางเดินเล็กๆ สีมรกตสายหนึ่ง เชิญท่านอาจารย์อา สตรีผู้นี้ให้หานลี่เข้าไปก่อนอย่างนอบน้อง จากจิตสัมผัสของหานลี่ ในเวลานี้ยังไม่ทันได้เข้าไปในหุบเขา ก็เห็นสถานการณ์ภายในอย่างชัดเจนแล้ว เขาเผยรอยยิ้มราบเรียบออกมาบนใบหน้า เดินตามทางเดินสายเล็กนั้นไป หุบเขาน้อยลูกนี้ไม่ใหญ่นัก มีพื้นที่แค่ร้อยกว่าจั้งเท่านั้น และตรงกลางของหุบเขา ก็มีห้องศิลาเล็กๆสองสามห้อง ไม่มีสิ่งอื่น มองปราดเดียวก็รู้แล้วว่า ที่นี่เป็นสถานที่ที่ใช้อาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้น ทว่าบริเวณรอบๆ กลับเก็บกวาดได้อย่างสะอาดสะอ้าน บางทีสตรีแซ่ซ่งอาจจะทำอะไรบุ่มบ่ามไป จนทำให้คนที่อยู่ในห้องศิลาตกใจ เงาร่างอรชรอ้อนแอน แวบหายไป สตรีผู้งดงามสวมชุดสีเหลืองคนหนึ่ง ปรากฏตัวที่หน้าประตูห้องศิลาห้องหนึ่ง สตรีผู้นี้มองปราดเดียวก็เห็นหานลี่ที่เดินนำเข้ามา ชั่วขณะนั้น ใบหน้าพลันเผยแววสับสนออกมา หลังจากลังเลเล็กน้อย ก็ยังคงเดินเข้ามาคารวะหานลี่อย่างนอบน้อม ริมฝีปากบางเผยเอ่ยว่า
เหมยหนิงคารวะท่านอาวุโสหาน ยินดีกับท่านอาวุโสหานที่บรรลุระดับก่อกำเนิดแล้ว น้ำเสียงของสตรีผู้นี้อ่อนโยน น่าฟัง แต่ในคำพูดกลับแฝงความไม่พอใจที่อธิบายไม่ถูกเอาไว้ หานลี่ได้ฟังแล้ว พลันเผยสีหน้าอึดอัดออกมาเล็กน้อย หลังจากยิ้มอย่างขมขื่นแล้ว ถึงได้เอ่ยว่า
แม่นางเหมย จากกันไปหลายปี เจ้าก็ยังคงงดงามเหมือนเก่า ยิ่งไปกว่านั้น ดูจากพลังยุทธของเจ้า ดูเหมือนว่าจะเข้าใกล้จุดสูงสุดของระดับสร้างปราณแล้ว ไม่นานคงบรรลุระดับหลอมรวมสินะ